สวัสดีคร
สวัสดีครับผมโจ้โปรเทพครับ
ับ ผมเซลพิทักษ์ครับ
ครับวันนี้เราโจ้ทักขับถ่ายมาพบกันอีกครั้งนะฮะ
อ่า ในช่วง
ครับสามนาทีมีสาระ
โอ้ยอย่างนี้
ยังไงเนี่ยยังไงยังไงอย่างนี้อย่างนี้แต่ตอนแรกเราคุยว่าจะอย่างนี้นะไม่ได้เป็นอย่างนี้แทนนะฮะสามนาทีมีสาระครับนะก็วันนี้เราจะมาแนะนำแล้วก็พูดถึงการเอาชีวิตรอดนะ
อย่างนี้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 เออ อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ใช่ เมื่อเกิดอะไร
เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วมีสายไฟสายไฟฟ้าแรงสูงพาดกับตัวรถของเรา
อ่าอ่า เคยจะมีข่าวใช่ไหม
มีเมื่อเดือนสิงหาคมที่จะมีรถหกล้อบรรทุกเหล็กไปชนกับไปไปพาดกับสายไฟแรงสูง
สายไฟมาพาดแถวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วผู้ขับขี่ลงจากรถมา
อ่า
แล้วก็ถูกไฟช็อตไฟลุกเลยแล้วก็หมดสติไปสักพักหนึ่งเพื่อนก็กระโดดออกมาปุ๊บคนนี้ไม่โดนช็อต
อ่าอ่า คือมีทั้งคนโดนช็อตและไม่โดนช็อต
นะ ใช่ครับผมซึ่งถ้าสังเกตคลิปนั้นดีๆนะก็จะเห็นว่าคนขับขี่เนี่ยโดนช็อตไฟลุกเลยแต่คนที่สองนะไม่ถูกกระแสไฟช็อตวันนี้ผมจะมาอธิบายแล้วก็บอกวิธีการเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดนะเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆสุภาพสตรีแล้วก็พี่ๆสุภาพบุรุษทุกท่านที่
ใช่ไหม อืม อ่า อืม อ่า อ่า ที่ใช้รถเนี่ยเนาะอ่า
ใช่หรือเมื่อไปเจออุบัติเหตุแบบนี้อาจจะแนะนำคนที่เกิดอุบัติเหตุนะบอกวิธีที่ถูกต้องให้เขาออกจากรถได้
อ่า อ่า อืมดีเลยดีเลย
นะครับ วิธีที่ถูกต้องเดี๋ยวให้คุณพิทักษ์เข้าไปเป็นผู้ขับขี่นะคุณพิทักษ์สมมุติว่าคุณพิทักษ์เป็นผู้ขับขี่
อ่า
ขับขี่มานะฮะ เกิดอุบัติเหตุปุ๊บมีสายไฟพาดกับตัวรถนะฮะ
ปึ้งเข้ามาอ่า
เมื่อเกิดเหตุแล้วตั้งสติขั้นแรกเลยคุณพิทักษ์ต้องตั้งสติคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้ว
<laughs>
<laughs> ตั้งสติแล้วก็คิดถึงขั้นตอนที่ได้
อ่า
รับรู้มานะฮะโทรนะฮะเอาโทรศัพท์มาโทรไปที่
ใช่ อ่าเอาอยู่อยู่นู่นอ่า
นะเอาโทรศัพท์ผมก็ได้นะฮะ
อ่า
โทรไปที่ ถ้าติดง่ายๆเลยนะครับหนึ่งหกหกเก้าศูนย์กู้ชีพก็ได้
หนึ่งหกหกเก้าอ่า
ใช่หรือศูนย์กู้ภัยหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเป็นเบอร์ด่วนที่สามารถที่จะประสานงานขอความช่วยเหลือนะหรือว่าโทรไปที่ไฟฟ้าในจังหวัดนั้นๆเพื่อให้มาตัด
อืม
กระแสไฟให้เรา
เราเราเราควรที่จะโทรก่อนหรือว่าลงไปแล้วค่อยโทร
โทรในรถเลยครับ
ได้ใช่ไหม
แนะนำว่าห้ามลงจากรถเด็ดขาดถ้าไม่มีความจำเป็นนะเพราะนั้นอยู่ในรถนะถ้าให้สงสัยไว้ก่อนว่ารอบตัวเรานั้นมีกระแสไฟ
อ่า
ให้อยู่ในรถและโทรหาคนมาช่วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณพิทักษ์บอกว่าควันมันลุกแล้ว
อ่ามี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 ควันละมีควันละอ่า
มีไฟมีควันลุกนะก็ต้องออกจากตัวรถนะฮะตอนนี้วิธีออกจากตัวรถนะครับ
อ่า
อ่าคุณพิทักษ์วิธีออกจากตัวรถก็คือเปิดประตูออกมานะครับเอาโทรศัพท์กลับมาก่อนนะ
<laughs>
ห้ามสัมผัสกับตัว body รถนะครับนะ
อ๋อคือ
แล้วก็กอดอก ครับ
คือต้องต้องต้องพยายามพยายามไม่ให้โดนที่เป็นเหล็ก
เหยียบนะ ใช่ครับผมแต่เราใส่รองเท้าอย่างเงี้ยก็สัมผัสได้แต่มือเราเนี่ยสัมผัสไม่ได้
ที่เป็นเหล็กนะ อ่าได้ใช่ไหมอ่าถ้าอย่างนี้ผมปุ๊บมาปั๊บอย่างนี้
ถ้าไม่มีถุงเท้าอาจจะโดน body รถได้นะ
อ๋อใช่ใช่
นะมองไปด้านหน้าไม่มีอะไรกีดขวางนะครับแล้วก็โดดนะกระโดดปุ๊บแล้วขาลงพร้อมกันปุ๊บนะต้องอยู่ในท่านี้นะขาลงพร้อมกันถ้าขาลงไม่พร้อมกันกระแสไฟฟ้าจะวิ่งจากขาด้านหนึ่งมาลงอีกด้านหนึ่งจะทำให้ไฟช็อตเราได้
อ๋อคือจะวิ่งขึ้นมาขาที่เรายกมันจะปึ๊ดเข้าไป
ใช่ครับผมมันจะวิ่งจากข้างโน้นมาลงข้างนี้ทันทีเลยนะแต่ถ้าลงอย่างนี้ปุ๊บไฟจะไม่ดูดเรานะครับ
ถูกไหมถูกไหม อ๋อ อ่า
จะมีสอง step ในการ move ออกจากตัวรถที่มีกระแสไฟนะครับ
อ่า อ่า
step แรกก็คือสไลด์ออกไปอย่างนี้ครับ สั้นๆ สั้นๆ อย่าให้ขาห่างออกจากกัน สั้นๆฮะ รัศมีออกจากตัวรถประมาณ สิบ เมตรนะเนื่องจากเป็นกระแสไฟฟ้าแรงสูงนะออกไปประมาณ สิบ เมตรนะครับ หรือ step ที่สอง step ที่สองออกไปขาคู่เลยครับ กระโดดบุ๊บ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 แน่ทำไม
ตอนกระโดดนี่คือขาต้องลง
ต้องลงขึ้นพร้อมกันและลงพร้อมกัน
ลงเต็ม
ใช่นะ
อ่านะ
ใช่เพียงเท่านี้คุณลูกค้าก็จะปลอดภัยจากการถูกกระแสไฟฟ้าช็อตเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะ
แล้วทำไมมือเราต้องกอดอกไว้
ไม่ให้สะบัดไปโดนอะไร แล้วก็ไม่ให้กระแสไฟฟ้าวิ่ง
อ๋อ
นะฮะถ้าเราลงมาจากรถแล้ว เราไม่เอามือแนบหน้าอก
ช่วงที่สะบัดหรือยังไงอาจจะโดน
ชิดหน้าอก ช่วงที่กระโดดมาอาจจะโดน body รถได้ด้วยใช่ครับผมแล้วก็กางกางตัวออกเนี่ยจะทำให้กระแสไฟฟ้าวิ่งด้วยนะอันนี้คือให้กระชับที่สุดครับแล้วก็
ตายเรียบร้อยเลยอ๋ออย่างงี้
move ออกไป ถ้าเป็นไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยก็ประมาณ สามถึงสี่ เมตร มันก็จะหลุดจากรัศมีละแต่ถ้าเกิดเป็นไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยขอให้เกิน สิบ เมตร
เอาชัวร์ไว้เลยเอาให้มันไกลๆไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ ใช่ใช่
สิบเมตรนี่ก็ก็ก็ประมาณนู้นนะประมาณนู้นนะ
ใช่ครับผมนะก็ขอให้ไม่เกิดกับคุณลูกค้าทุกท่านนะขอให้
ใช่ อ่า
นำนำเทคนิคนี้นะไปช่วยผู้อื่นเมื่อเมื่อเราไปเจอผู้อื่นเกิดอุบัติเหตุก็สามารถแนะนำเขาได้ให้ใจเย็นๆและบอกเทคนิคที่ถูกต้องให้เขาออกมาได้อย่างปลอดภัย
อ่า มีประโยชน์มากอันนี้
ครับผมนะแล้วก็ สนใจอีซูนะ
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมคุยกับเราได้นะ
เบอร์อยู่ล่างเบอร์อยู่ล่างครับผม
พิทักษ์ โจโปรเทพนะครับเราสองคนนะโทรมาได้เลยจะมาชมรถมาทดลองขับถามแคมเปญอยากออกรถนะโทรเราสองคนได้
ครับผม อ่า ได้
นะครับแล้วพบกับเราใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สามนาทีมีสาระขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก่อนสวัสดีครับ